ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย สับสน และความไม่แน่นอน เราทุกคนต่างค้นหาสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า ความสุข เราต่างอยากมีชีวิตที่ดี มีความสุขที่ยั่งยืน แต่คำถามก็คือ เราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร บางคนคิดว่า ความสุขอยู่ที่การมีเงินทองมากมาย บางคนเชื่อว่า ชีวิตจะดีได้ ก็ต่อเมื่อเรามีบ้านใหญ่ มีรถหรู มีชื่อเสียง แต่ในความเป็นจริงนั้น ต่อให้เรามีทรัพย์สมบัติเพียงใด ถ้าใจของเรายังขุ่นมัว ยังเต็มไปด้วยโทสะ โลภะ และโมหะ เราก็ไม่สามารถเรียกสิ่งนั้นว่า ชีวิตที่ดีได้เลย แล้วชีวิตที่ดีคืออะไร พระพุทธเจ้าสอนว่า ความดีที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่วัตถุภายนอก แต่อยู่ที่จิตใจของเรา และการที่จะมีจิตใจที่ดีงามนั้น ต้องเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆ 3 ประการ นั่นคือ คิดดี พูดดี และทำดี คิดดี เริ่มที่คิดดี เพราะความคิดคือรากฐานของทุกสิ่ง ความคิดคือจุดเริ่มต้นของคำพูด ความคิดคือจุดเริ่มต้นของการกระทำ ถ้าเรามีความคิดที่เป็นกุศล ความกรุณา ความเมตตา เราจะไม่สามารถพูดคำหยาบ หรือกระทำสิ่งเลวร้ายได้ เพราะทุกอย่างเริ่มต้นที่ใจ ลองสังเกตดู ถ้าวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาพร้อมกับความโกรธ เราจะมองทุกอย่างเป็นลบ มองคนที่บ้านก็ขัดหู มองเพื่อนร่วมงานก็ขัดตา แค่ใครพูดผิดคำเดียวก็อยากจะโต้เถียง นั่นคือผลของความคิดที่ไม่ดี ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกขอบคุณในชีวิต แม้เจอเรื่องร้ายเราก็ยังยิ้มได้ แม้คนรอบตัวจะไม่สมบูรณ์แบบ เราก็ยังมองด้วยความเข้าใจ เพราะต้นทางของจิตคือความคิดที่ดี พูดดี ต่อมาคือพูดดี คำพูดเป็นสิ่งที่ทรงพลัง คำพูดสามารถเยียวยาใจคนได้ แต่ในขณะเดียวกัน ก็สามารถทำร้ายใจคนได้เช่นกัน ในพระพุทธศาสนา เรียกว่า วาจาสุจริต คือการพูดที่ประกอบด้วยความจริง ความอ่อนโยน และความเมตตา คำพูดที่เปล่งออกไปจากใจที่ดี จะมีพลังมหาศาล ไม่ว่าจะพูดกับใคร เขาจะรู้สึกถึงความจริงใจ รู้สึกถึงความอบอุ่น เหมือนกับเสียงแม่ที่ปลอบลูกตอนร้องไห้ เหมือนกับเสียงพระที่สวดให้พร แต่ถ้าคำพูดนั้นเต็มไปด้วยการเสียดแทง เหน็บแนม ประชดประชัน แม้จะเป็นคำพูดสั้นๆ ก็สามารถสร้างแผลลึกในใจคนได้นานนับปี บางคนถึงกับเก็บคำพูดไม่ดีของคนอื่นไว้ทั้งชีวิต กลายเป็นความเจ็บปวด ฝังใจและบั่นทอนกำลังใจตนเอง ดังนั้น พูดดีจึงไม่ใช่แค่พูดเพราะๆ แต่คือพูดจากใจที่เต็มไปด้วยเมตตา พูดเพื่อให้กำลังใจ พูดเพื่อให้สติ พูดเพื่อให้คนดีขึ้น ทำดี และสุดท้ายคือการทำดี การกระทำสำคัญกว่าคำพูด บางคนพูดดี พูดเก่ง แต่การกระทำไม่สอดคล้องกัน ชีวิตจึงไม่สงบ ไม่เจริญ การทำดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่ช่วยคนล้ม แค่ยิ้มให้คนเศร้า แค่แบ่งปันข้าวให้คนหิว แค่นี้ก็เป็นการทำดีแล้ว พระพุทธองค์สอนว่า แม้แต่การยิ้มให้กันด้วยใจเมตตา ก็ถือเป็นบุญ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราทำร้ายผู้อื่น ไม่ว่าจะด้วยกาย วาจา หรือใจ แม้เราไม่ได้พูดออกมา แต่ใจที่คิดร้ายก็มีผล เพราะกรรมเริ่มต้นจากเจตนา การทำดีอย่างสม่ำเสมอ แม้ไม่มีใครเห็น แต่จิตเราจะรู้ และเมื่อจิตเราสะอาด บริสุทธิ์ ชีวิตภายนอกก็จะสะท้อนสิ่งดีๆ กลับมาเสมอ เพราะธรรมะสอนว่า สิ่งใดที่เราทำ สิ่งนั้นจะกลับมาหาเราเสมอ เมื่อคิดดี พูดดี และทำดีเป็นประจำ จิตใจก็จะค่อยๆสะอาด ใส เย็น สว่าง แม้ปัญหาจะยังมีอยู่ แต่ใจเราจะเข้มแข็งพอที่จะผ่านมันไปได้ แม้จะไม่ได้รวยล้นฟ้า ก็มีความสุขจากใจที่สงบ แม้ไม่มีคนชม แต่เราก็รู้คุณค่าของตัวเอง ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ไร้ปัญหา แต่คือชีวิตที่มีธรรมะคอยประคองใจ และธรรมะนั้นเริ่มต้นง่ายๆ แค่ คิดดี พูดดี ทำดีแล้วชีวิตจะดีเอง
เพราะเมื่อเราฝึกคิดดีอย่างสม่ำเสมอ เราจะเริ่มมองเห็นโลกต่างไปจากเดิม สิ่งที่เคยมองว่าน่ารำคาญ อาจกลายเป็นบทเรียน คนที่เคยคิดว่าเป็นศัตรู อาจกลายเป็นครูผู้ฝึกใจ เรื่องที่เคยโกรธจนแทบนอนไม่หลับ อาจกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยที่แค่ยิ้มแล้วปล่อยวางได้ การคิดดีคือการสร้างกรอบใหม่ให้ใจของเรา เหมือนการเปลี่ยนแว่นตาเก่าๆที่มีแต่ฝุ่น ไปเป็นแว่นตาใสที่มองเห็นทุกอย่างอย่างเป็นกลาง เป็นธรรม เราจะรู้ทันความคิดที่ชักพาเราไปในทางลบ เราจะเริ่มเลือกได้ว่าจะปล่อยหรือจะเก็บ จะยึดหรือจะวาง คนที่คิดดีไม่ใช่คนโลกสวย แต่คือคนที่เข้าใจว่า ชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจเรา แต่เกิดขึ้นเพื่อให้เราเรียนรู้ คิดดีจึงไม่ใช่แค่การบังคับให้คิดบวก แต่คือการยอมรับว่า สิ่งต่างๆเป็นอย่างที่เป็น แล้วเลือกที่จะอยู่กับมันด้วยใจสงบ ส่วนการพูดดีนั้น มันไม่ใช่แค่หลีกเลี่ยงคำหยาบหรือคำด่า แต่มันคือการเลือกคำที่จะปล่อยออกจากปากอย่างมีสติ เพราะทุกคำพูดคือพลัง มันสามารถพาใจคนจากที่หดหู่ให้กลับมามีกำลังใจ หรือในทางตรงกันข้าม มันก็สามารถผลักคนให้ตกจากที่สูง ลงสู่ความมืดได้เช่นกัน คิดดูสิ คำพูดเพียงประโยคเดียว จากพ่อแม่ ครู หรือคนรัก สามารถเปลี่ยนอนาคตของเด็กคนหนึ่งได้เลย คำพูดว่า เก่งแล้วลูก พยายามต่อไปนะ กับคำว่าทำไม่ได้หรอก แกมันไม่เอาไหน มันพาใจคนไปคนละทางเลย คำพูดจึงเป็นเหมือนน้ำ เราจะใช้น้ำไปรดต้นไม้ให้เติบโต หรือใช้น้ำไปท่วมให้จม ขึ้นอยู่กับเจตนา การพูดดีไม่ได้หมายความว่าเราต้องพูดให้เพราะทุกครั้ง แต่หมายถึงเราพูดออกไปแล้ว ใจเรารู้ว่า คำนี้จะไม่ทำร้ายใคร คำนี้มาจากเมตตาไม่ใช่โทสะ และเมื่อเราพูดดีจนกลายเป็นนิสัย คนรอบตัวเราจะรู้สึกอบอุ่นเมื่ออยู่ใกล้ คนในบ้านจะรู้สึกสบายใจเมื่อได้พูดคุย และเราจะกลายเป็นแสงเล็กๆ ที่ช่วยปลอบประโลมใจคนอื่นโดยไม่รู้ตัว มาถึงเรื่องการทำดี ในโลกที่คนมากมายแย่งชิงแข่งขันกัน ความดีมักถูกมองว่าอ่อนแอ แต่จริงๆ แล้วการทำดีต้องใช้พลังใจมากที่สุด การเลือกที่จะไม่โกงในสังคมที่คนโกงกันง่ายๆ การเลือกที่จะซื่อสัตย์แม้ไม่มีใครมองเห็น การเลือกจะช่วยคนแม้เขาไม่ใช่ญาติพี่น้อง ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยความกล้าจากใจที่แข็งแกร่ง และการทำดีไม่จำเป็นต้องใหญ่โต บางครั้งแค่เราช่วยประคองผู้สูงอายุเดินลงบันได แค่เราหยุดรถให้คนข้ามถนน แค่เรายิ้มให้คนที่กำลังเศร้า มันก็คือการทำดีทั้งสิ้น ทำดีแล้วชีวิตจะดีเอง ไม่ใช่คำพูดลอยๆ แต่คือความจริงที่พิสูจน์ได้ด้วยประสบการณ์ เพราะคนที่ทำดีบ่อยๆ ใจจะอ่อนโยน ใจที่อ่อนโยนจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามา และเมื่อเราทำดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน บุญกุศลจะค่อยๆสะสม เหมือนน้ำที่หยดลงโอ่ง ไม่นานชีวิตเราก็จะเต็มไปด้วยน้ำใจที่ล้นออกมา แล้วผลลัพธ์ล่ะ ชีวิตจะดีขึ้นจริงหรือ คำตอบคือ ใช่ แต่ไม่ใช่ดีแบบร่ำรวยทันตาเห็น ไม่ใช่ดีแบบไม่มีปัญหาอีกต่อไป แต่เป็นชีวิตที่ใจเราดีขึ้น และเมื่อใจเราดีขึ้น โลกทั้งใบก็จะเปลี่ยนไปต่อหน้าเรา สิ่งรอบตัวอาจจะยังเหมือนเดิม แต่ใจเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราจะไม่ถูกคำพูดร้ายๆทำให้หวั่นไหว เราจะไม่ถูกคนลบหลู่ทำให้โกรธ เราจะไม่ปล่อยให้ความเครียดเล็กๆ มาทำร้ายใจทั้งวัน ชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยน จากคนที่เคยท้อแท้ กลายเป็นคนมีกำลังใจ จากคนที่เคยหลงทาง กลายเป็นคนที่รู้ทาง จากคนที่เห็นแต่ปัญหา กลายเป็นคนที่เห็นทางออก และทั้งหมดนี้ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้เส้น ไม่ต้องขอใคร ขอแค่ คิดดี พูดดี ทำดี อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ไม่ย่อท้อ ก็เพียงพอแล้วที่ชีวิตเราจะพบกับสิ่งที่เรียกว่า ความสุขที่แท้จริง
อานิสงส์ของการคิดดี มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลครั้งหนึ่ง มีเศรษฐีผู้หนึ่งชื่อว่า อนาถบิณฑิกะ ผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี แม้จะเป็นผู้มั่งคั่ง แต่เขามิได้ถือตัว คิดแต่จะช่วยเหลือผู้คนด้วยความบริสุทธิ์ใจ เขาคิดดีต่อทุกคน พูดดีต่อคนรอบตัว และทำความดีไม่ขาดสาย วันหนึ่ง เขาได้ถวายผ้าและภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์หลายร้อยรูป แม้ต้องเสียทรัพย์มากมาย แต่เขาทำด้วยใจยินดี ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ และเมื่อถวายเสร็จ เขาก็ไม่ได้โอ้อวดหรือคุยโต เขากลับไปทำงานของเขาเหมือนเดิม ด้วยใจสงบและเป็นสุข สิ่งที่ตามมาคือ คนรอบตัวเขาก็เริ่มเปลี่ยน จากลูกน้องที่เคยขี้เกียจก็เริ่มมีศรัทธา จากคนในบ้านที่เคยทะเลาะกัน ก็กลับมารักใคร่ปรองดอง แม้แต่เพื่อนบ้านที่เคยริษยาเขาก็เริ่มละอายใจ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากเงินหรือคำสั่ง แต่เกิดจากพลังของการคิดดี นี่แหละ คือผลของการคิดดี เมื่อเราคิดดี ใจเราจะสะอาด เมื่อใจสะอาด การกระทำของเราก็จะสะอาด และเมื่อใจสะอาด โลกทั้งใบจะเริ่มตอบสนองด้วยความดีเช่นกัน พูดดีเปลี่ยนคนได้ เรื่องนี้ขอยกตัวอย่างในชีวิตจริงที่เกิดขึ้นในโรงเรียนหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าบอล เขาเป็นเด็กเกเร ชอบทะเลาะและพูดจาหยาบคาย ครูหลายคนไม่อยากเข้าใกล้เขา เพราะเขาดื้อรั้นและหยาบคาย จนวันหนึ่งมีครูคนใหม่ย้ายมา เป็นครูผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่พูดเพราะอ่อนโยน เมื่อเห็นเด็กชายบอลทำผิด แทนที่จะดุ เธอกลับพูดว่า ครูเชื่อว่าบอลเป็นคนเก่งนะ แค่ยังไม่เจอทางของตัวเอง
ครูรอวันที่บอลจะเป็นผู้นำที่ดีได้นะลูก คำพูดนั้นเปลี่ยนชีวิตของเด็กชายคนนี้ เพราะเขาไม่เคยได้รับคำพูดแบบนี้จากใครเลย วันนั้นเขากลับบ้านไปแล้วร้องไห้ครั้งแรกในชีวิต วันต่อมาเขาเริ่มพูดดีขึ้น ค่อยๆ เปลี่ยนนิสัย จนวันหนึ่ง เขากลายเป็นหัวหน้าห้อง เป็นตัวอย่างที่ดีให้เพื่อนๆ นี่คือพลังของคำพูดที่ดี ไม่ต้องใช้เสียงดัง ไม่ต้องใช้ไม้เรียว แค่ใช้ความเมตตาประกอบกับวาจาสุภาพ ก็เปลี่ยนชีวิตคนได้ทั้งชีวิต ทำดีแล้วได้อะไร บางคนทำดีแล้วท้อ เพราะไม่ได้ผลทันที จึงอยากเล่าชาดกหนึ่งชื่อว่า สัปปิชาดก ในอดีตชาติ พระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นพ่อค้า ชื่อว่าธนัญชัย เขาเดินทางค้าขายผ่านป่าลึกอยู่บ่อยๆ ระหว่างทางมีพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่า เขาเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เกิดศรัทธา แม้ตนจะมีอาหารน้อย เขาก็สละเนยใสและข้าวตอกอ่อนๆ ถวายให้พระรูปนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าไม่พูด แต่ยิ้มให้ด้วยใจเมตตา ธนัญชัยรู้สึกปิติอย่างลึกซึ้งในใจ แล้วเดินทางต่อไป ไม่นาน พ่อค้ากองคาราวานอื่นๆ ที่ไม่ยอมทำบุญกลับถูกโจรปล้นและอดอาหาร แต่กองคาราวานของเขารอดมาอย่างปลอดภัย พวกเขาทั้งหมดพูดว่า เพราะเจ้าทำดีไว้ กรรมดีจึงช่วยเจ้า แม้ผลของกรรมดีจะไม่มาในทันที แต่เมื่อถึงเวลา ผลแห่งบุญจะช่วยเราราวกับมีมือที่มองไม่เห็น ช่วยเราในยามวิกฤต ช่วยเราในยามเหนื่อย ช่วยให้เราเจอคนดี เจอทางที่ถูก ชีวิตจะดีเอง ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่ใจเราเปลี่ยน บางคนเฝ้ารอให้คนอื่นเปลี่ยน รอให้สามีใจเย็นก่อน เราค่อยพูดดี รอให้เจ้านายใจดี เราค่อยขยัน รอให้โลกยุติธรรม เราค่อยทำดี แต่ถ้าทุกคนรอ ใครจะเริ่ม พระพุทธเจ้าสอนว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หากเราอยากให้ชีวิตเราดี เราต้องเริ่มจากตัวเราเอง ไม่ต้องรอให้ใครดีก่อน เราคิดดีเลย ไม่ต้องรอให้ใครเข้าใจเรา เราพูดดีเลย ไม่ต้องรอให้สังคมเปลี่ยน เราทำดีเลย เมื่อใจเราเปลี่ยน สิ่งที่เรามองก็จะเปลี่ยน สิ่งที่เคยมองเป็นอุปสรรคจะกลายเป็นครู สิ่งที่เคยมองเป็นเคราะห์ร้าย อาจจะกลายเป็นบุญที่ซ่อนอยู่
ฝึกคิดดี แม้ชีวิตไม่ดี ในวันที่เราสุขทุกอย่างง่าย แต่ในวันที่เหนื่อย ล้า เจ็บ ถูกทอดทิ้ง การคิดดีในวันนั้นคือบททดสอบที่แท้จริงของธรรมะในใจเรา เราคิดดีตอนที่เขาชมเรามันง่าย แต่เราจะยังคิดดีไหม ตอนที่เขาดูถูกเรา เราพูดเพราะตอนที่มีคนฟังมันง่าย แต่เราจะยังพูดเพราะไหม ตอนที่ไม่มีใครเข้าใจ เราทำดี ตอนที่มีคนชื่นชมมันง่าย แต่เราจะยังทำดีไหม ถ้าไม่มีใครเห็น นี่แหละ ใจที่แท้จริง ใจที่ฝึกจนมั่นคง ไม่หวั่น แม้โลกจะเหวี่ยง ใจแบบนี้ไม่ใช่จะมีมาแต่กำเนิด แต่เกิดจากการฝึก ฝึกที่จะคิดดี แม้ในเวลาร้าย หลวงปู่มั่นเคยกล่าวไว้ว่า ธรรมะไม่ใช่ของดีเวลามีความสุข แต่เป็นที่พึ่งแท้ในยามทุกข์ ลองสังเกตในชีวิตดูเถิด คนที่ใจดีจากการฝึกจะยิ้มแม้วันที่ลำบาก เขาไม่ใช่ไม่ทุกข์ แต่เขารู้ว่าจะคิดยังไงกับทุกข์ เขาไม่ใช่ไม่โดนด่า แต่เขาเลือกที่จะไม่ปล่อยคำด่ามาทำร้ายใจตัวเอง ปล่อยวางอย่างคนที่คิดดี ในวันที่เรารู้สึกว่าทำดีแค่ไหนก็ไม่มีใครเห็น ใจอาจเริ่มตั้งคำถามว่าดีไปเพื่ออะไร คำตอบคือ ดีเพื่อใจเราเอง เพราะเมื่อเราคิดดี พูดดี ทำดี ใจเราจะสะอาด ไม่หมักหมม ไม่อาฆาต ไม่ค้างคา แม้โลกจะยังไม่ดีขึ้น แต่ใจเราจะไม่หมอง และนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด หลวงพ่อชาเคยเปรียบว่า การคิดดี เปรียบเหมือนคนปลูกต้นไม้ ต้นไม้ยังไม่โต คนอาจไม่เห็น แต่มันกำลังฝังรากลึกในดิน วันหนึ่งมันจะโต แตกใบ ให้ร่มเงา ให้ผล ในช่วงที่ต้นไม้ยังไม่ออกดอก เราต้องหมั่นดูแลมันทุกวัน เหมือนกับจิตใจเรา ถ้าเรารดน้ำด้วยความคิดดีบ่อยๆ รากของใจจะยิ่งมั่น ยิ่งนิ่ง ยิ่งหนักแน่น พลังของความนิ่งที่มาจากใจดี เมื่อใจเราดีจริงๆ เราจะไม่วอกแวก แม้มีเสียงรอบตัว เราจะไม่สั่น แม้มีคนวิจารณ์ เราจะไม่เร่ง แม้โลกจะเร่งเราให้สำเร็จเร็วๆ เพราะคนที่คิดดีจนฝึกใจได้ จะเข้าใจว่าสุขจริงไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จ แต่อยู่ที่ความสงบ เราคิดดี พูดดี ทำดี แล้วเราสงบใจได้ ไม่ต้องไปอวด ไม่ต้องไปแข่ง ไม่ต้องไล่ล่าการยอมรับจากใคร เพราะใจเรารู้ว่า เราถูกต้องไม่ใช่ถูกใจคนอื่น
ธรรมะจากชีวิตจริง แม่บ้านที่เปลี่ยนชีวิตด้วยคำว่า คิดดี มีหญิงชราคนหนึ่ง อายุเกือบ 60 สามีตาย ลูกโตแล้วไม่กลับมาเยี่ยม เธออยู่คนเดียวในบ้านเก่าๆ รายได้ไม่แน่นอน คนในตลาดเรียกเธอว่าป้าบัว แต่ป้าบัวกลับไม่บ่น ไม่ด่า ไม่อาฆาต เวลาขายผักให้ลูกค้า เธอยังยิ้ม พูดเพราะ และช่วยเลือกผักให้เสมอ วันหนึ่ง มีนักข่าวท้องถิ่นไปถ่ายทำสารคดี ถามป้าบัวว่าทำไมป้ายังยิ้ม ทั้งที่ป้าอยู่คนเดียวไม่มีลูกหลาน ป้าตอบว่า ก็อยู่คนเดียวก็ต้องรักตัวเองไงลูก ถ้าป้าไม่คิดดี ใจป้าก็จะทุกข์ทั้งวัน ป้าก็อยากให้ใจป้ามีความสุข แค่นั้นแหละ คำพูดเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ป้าบัวไม่ได้มีตำรา ไม่มีธรรมะที่ท่อง แต่เธอใช้ธรรมะเป็นโดยไม่รู้ตัว นี่แหละ คือพลังของคิดดีที่แท้จริง ไม่ต้องร่ำเรียนสูง ไม่ต้องมีโอกาส ใครก็ทำได้ ถ้าใจเลือก ความดีคือเกราะของชีวิต ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ความเกลียด ความอิจฉา ความดีคือเกราะป้องกันใจเราให้ไม่เปื้อนโลก ไม่ให้คำพูดร้ายเข้ามาทำร้ายใจ ไม่ให้สถานการณ์ร้ายทำลายความสงบ และเมื่อเราเดินทางไปเรื่อยๆ ด้วยใจที่ดี แม้ไม่มีใครปรบมือให้ แม้ไม่มีใครขอบคุณ แต่ใจเราจะบอกตัวเองได้เสมอว่า ฉันไม่เคยทำให้ใครเจ็บ แม้โลกจะทำให้ฉันเจ็บ นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าอะไรทั้งหมด
บทสุดท้าย ความดีไม่เคยเสียเปล่า ไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องราวอะไรมาก็ตาม จะเจ็บ จะเหนื่อย จะล้ม จะพลาด อย่าเพิ่งทิ้งความดี อย่าเพิ่งเลิกคิดดี อย่าเพิ่งหยุดพูดดี และอย่าเพิ่งถอยจากการทำดี เพราะแม้โลกจะมองไม่เห็น แต่ใจคุณจะเป็นพยานว่า คุณได้เลือกทางที่ถูกแล้ว บางครั้งผลของกรรมดีอาจไม่ได้ออกดอกในวันนี้ แต่มันจะหยั่งรากลงลึก เพื่อเติบโตเป็นต้นไม้แห่งความสงบ ความสุข และความสำเร็จในวันข้างหน้า จำไว้นะ ต้นไม้แห่งความดี ยิ่งโตช้า ยิ่งมั่นคง ยิ่งร่มเย็น บทสรุปธรรมะ ทางสู่ชีวิตที่ดี ถ้าอยากให้ชีวิตดีขึ้น ไม่ต้องเริ่มที่คนอื่น เริ่มที่ตัวเรา เริ่มที่ใจเรา คิดดีคือปลูกเมล็ดแห่งความสงบในใจ
พูดดีคือส่งความเมตตาให้คนรอบข้าง ทำดีคือสะสมบุญ สร้างพลังงานบวกไว้ล่วงหน้า เมื่อทั้งสามสิ่งนี้รวมกัน ใจเราจะเหมือนบ้านที่อบอุ่น ที่แม้โลกภายนอกจะหนาวเหน็บแค่ไหน แต่ใจเราจะยังอบอุ่นและมั่นคงเสมอ ขอบพระคุณจากใจ ขอพระคุณทุกท่านที่รับฟังธรรมะในวันนี้ ขออนุโมทนาในจิตใจที่แสวงหาความดีของท่าน ขอให้ธรรมะบทนี้ช่วยเยียวยาใจ ช่วยปลอบโยนวันล้า และช่วยเปิดทางสว่างให้ชีวิตของทุกท่าน หากท่านชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อแบ่งธรรมะให้คนที่ท่านรัก และกด Subscribe ช่องของเรา เพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ ที่เราจะนำมาฝากอีกเรื่อยๆ ขอให้ทุกท่านคิดดี พูดดี ทำดี และขอให้ชีวิตของท่านดีขึ้นทุกวัน ด้วยพลังของความดีที่ออกจากใจของตัวเอง สาธุ สาธุ สาธุ